ผมใส่เองเนี่ยผู้หญิงอะ ผมชอบเลยละ
อ้าวไอ้สัตว์
ครับ ครับผม
อ้าวมึงอยู่นครบาลได้ไงอ่ะ
เขามาส่งครับ เขามาส่งจากกาลาดครับ
มึงต้องตีไม่ใช่เหรอ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริงๆครับ
เฮ้ยจุกฟาร์มด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
เสียงใครอะ
มึงฟาร์มด้วยเหรอไอ้จุก
ใช่ครับผมฟาร์มอยู่ครับผมจีเหล็กอยู่ครับ
แกมาฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยไม่ค่อยได้ฟาร์ม
<laughs> ผมจีเหล็กอยู่ครับ
มาใครอ่ะ
นะครับ
รถมึงอ่ะ
นะครับผมมากับนะครับใครไม่รู้ครับผู้เล่นใหม่ครับ
เอาเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขามาฟาร์มเหล็กผมก็เลยมาฟาร์มเหล็กครับ
ไอ้จุกไอ้จุกกูมีอะไรมึงทำไว้ มึงไปปล้นดิ
ครับผม
แทงแล้วปล้นเลยไอ้สัตว์
คนไหนครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตะกี้เนี่ยคนตะกี้เนี่ยที่มึงยืนอยู่ตะกี้เนี่ย มึงก็
ผู้ชายครับ
ไม่อีกคนนึงนั่นน่ะอีกฝั่งนู้นน่ะฝั่งซ้ายอ่ะ เหี้ยแทงจริงไอ้สัตว์ เหี้ยกูล้อเล่นไอ้สัตว์ คือล้อเล่น
ผมไม่รู้ก็บอกให้รู้ก็บอกให้ผม แทงกับผมก็แทงดิ แล้วผมจีเหล็กต่อแล้วกันนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยจุกแทงจริงไอ้เหี้ย
โกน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  โกน แม่งชีวิตแล้วผมจะกลับยังไงเนี่ย ผมอุตส่าห์สร้างมิตรภาพไมตรีกับผู้เล่นใหม่อะเนี่ย
ไม่ไหนแล้ววะ
ผมจะเจอผู้เล่นใหม่นะลุง
ดึงว่าผาก่อนไปดูเฮียแจ็คปะ ได้ยินกูว่าจุก
ได้ยิน
โดน ดี
ไม่ใช่แจ็คเหรอวะ
ให้ อืม
ที่แจ็คก็ไหนวะ เชี่ยไอ้จุกไว้ไอ้สัส เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้นี่เหมือนกันไว้ไอ้สัส
นอนดี9 โมง
นอนดิ
ไอ้จุกนี่นะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
เหี้ยอย่างเหี้ยเลยเดี๋ยวเราทำท่าวิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยนครบาลได้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปเอารถก่อนป้าจุก ไปเอารถก่อนไปเอารถก่อน เอารถก่อนไอ้จุก ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มึงว่ากูขับไปหามันเลยดีปะ
ขับเลยดีกว่าลุงขับตามอ่ะ เหมือนขับแบบจะไล่ตีอ่ะลุงขับไล่ตีได้มันลงมา
มึงว่ามันทำไง
ผมไม่รู้ ว่าลุงแบบไล่ชนแบบว่าไล่บัมเหมือนจะตีอ่ะไอ้นี่อ่ะ
นครบาลป้าจุก
ใช่ครับนครบาลครับ นี่ผู้หญิง เดี๋ยวผมใส่เองเดี๋ยวผมใส่เองเนี่ยผู้หญิงอ่ะ ผมชอบเลยละ
อ้าวไอ้สัตว์
ครับ
เอามึงอยู่นครบาลได้ไงอ่ะ
เขามาส่งครับ เขามาส่งจากกาลาดครับ
มึงต้องตีไม่ใช่เหรอ
ตีเลยครับ
อ้าวไอ้สัตว์
ได้ครับ
ตำรวจหมอต้องกี่คนนะ ถึงจะอุ้มได้อ่ะ
ครับ
ห้าเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้จุกมาไปเป็นหมอดิ
รู้
อย่างเคี้ยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้แจ็คมันยังพอทนแล้วลุงแต่ผมมาดิ ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่อะ
<laughs> เดี๋ยวกูเอาไป ไอ้สัตว์วันนี้โจรปะวะไอ้เหี้ยจุก
นะครับ
โจรปะวะ
โจร
นี่ไอ้จุกไอ้จุก แจ็คแทงเข้าใจจุกแทงหนี ลงไปดิมึงอะลงไป ลงไป วิ่งไปดิ
คุณกันแก๊ส อุดอุดขอโทษ อุดไปด้วย อุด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 ต้องทำเพราะว่าหัวหน้าแก๊งมาเกี้ย คุณอู๊ดขอโทษคุณอู๊ดไม่ได้ตั้งใจแต่คุณอู๊ดต้องทำจริง
อุดอุด อุดอุด อุดอุดมาสั้นเลย อุดอุดมาสั้น
ๆคุณไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่าลุงไม่ทำลุงก็เป็นหัวหน้าแก๊งไม่เชื่อถาม ป๊าป๊าคุณแคทแคทดูดิไอ้เต๋ยอ่ะ มันต้องทำจริง
อุดอุด อุดอุดมาสั้น
คุณไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่าลุงไม่ทำลุงก็เป็นหัวหน้าแก๊งไม่เชื่อถาม ป๊าป๊าคุณแคทแคทดูดิไอ้เต๋ยอ่ะ มันต้องทำจริง
อุดอุด ไอ้เหี้ยน่าสตีนจัดอะไอ้สัส
อย่าร้องเลยครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับคุณแคทแคท
หน้าตายเหี้ยนี่หว่าไอ้เหี้ยจุกอะดูดิ
เดี๋ยวผมโทรหาป้าป๋าให้แป๊บนึงเพราะว่ามันต้องทำจริงๆมันเป็นงานครับ มีเบอร์ไหมครับไม่มีเบอร์ ขอเบอร์หน่อยครับเบอร์ป้าป๋าเบอร์เต๋ยอะ ใช่อะเบอร์ป้าป๋าเบอร์เต๋ยอะ
ตั้งแต่มาอยู่ในเมืองเหรอวะ
เดี๋ยวหนมวะ
765228มันไม่อยู่แล้วครับ แล้วคุณร้องทำไมครับเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจแทงครับผมไม่อยากแทงแต่ว่าลุงเขาต้องสั่งครับผมต้องทำตามคำสั่งลุง เขาเป็นแบบหัวหน้าใหญ่อะ แต่ผมไม่ได้แทง กะเอาเป็นเอาตายไงผมแทงแค่เป็นคำสั่งลุงไงครับ
แต่มึงแทงตายเลยนะไอ้จุกไอ้สัส มึงแทงเอาตายเลยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัส มึงแทงเอาตายเลยนะไอ้เหี้ย
อย่าร้องเลยนะครับ อุดไม่ได้ตั้งใจจะทำแคทเลยนะครับ อย่าไปฟ้องป้าป่านะ
เจ๊กันเลยวะ เจ๊กันวะ
ต้องเข้า
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับเนี่ย คุณแคท
ไอ้เหี้ยอย่างฮาไอ้สัตว์
จะร้องเลยครับผมไม่ได้ตั้งใจยิงครับผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรคุณหรอก
มึงคือไข่วะอุดอุดอ่ะไอ้สัตว์มึงคนมึงเป็นอุดอุดนั่นเหรอ ไอ้เหี้ยจุกสตีนจัดเลยไอ้สัตว์ เหี้ยข้าวพุ่งเลยคำว่าอุดอุดเนี่ยไอ้สัตว์ แป๊บนึงเดี๋ยวกูสั่งโจรมาเลยด้วย
ไม่มึงจะทำงานไหมเนี่ย
ให้เปิดเพลงแดนนะครับคุณเปิดเพลงแดนเหรอ
ดูดิ เฮ้ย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 มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิถอยหลัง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 รถหน่อยถอย
คุณเปิดเพลงแดนเหรอครับ
ถอยหลังดิมึงถอยหลัง
หลังรถหน่อย ถอยหลัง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 
อะไรอะ
เฮ้ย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 กู พระเจ้ามึงสร้างวีรบุรุษให้กูหน่อยเดี๋ยวได้ปะ มึงใส่หน้ากากหน่อยมึงใส่หน้ากากหน่อย
ฮะ โอเคโอเค
เออเดี๋ยวกูให้ไอ้จุกแข่งเนี่ยมึงเห็นรถข้างหน้าใช่ปะมึงเดินแบบว่า
ให้เห็นให้เห็น
เฮ้ยว่าไงน้องสาว
โอเค
เอ้ย มีตังค์เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยมึงทำเป็นนักเลงอะโอเคปะเดี๋ยวกูจะให้ไอ้เฮียจุกอะลาก
แล้วหมออะ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูชุบเอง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 
เราหมอนะครับลุง
โอเคโอเคโอเค
เออเดี๋ยวมันอยู่จอดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวให้จุกแทงมึง
มาดิมาดิสุดหล่อมึงใส่หน้ากากดิ
เนี่ยหน้ากากครึ่งใบอ่ะดูดิ
เออไปดิลงดิลงดิเอาวะเอาไอ้
จอดได้ลุงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้อง
ครับพี่
เฮ้ย มีตังค์เปล่าในตัว
โอ้ยสภาพ มึงมีแต่ค้อนมึงจะมาปล้นเขาอีก
เฮ้ยเอามึงลงมาดิ มึงลงมาดิ
คุณแค่ครับคุณอูดกลัวครับ คุณอูดกลัวครับมันจะปล้นคุณอูด
<laughs> มึงลงมาดิ เฮ้ย
ขี่รถหนี
ลงมาดิมึงผู้ชายปะวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงลงมาดิมึงเอาแม่งดิ
ไอ้จุกสร้างไอ้นี่หน่อยดิไอ้จุก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ลงมาดิเอ้ยลงมา
แล้วเองชื่ออะไรเองจะปล้นอะไรเอง
เฮ้ย
ต้องขยายนามก่อน
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
ทำไมอ่ะ
โอนตังมา
อ้าวโอนเรื่องอะไร
กูมาปล้นเลย
โอ้ยสภาพมึงไปปล้นใครได้เลยกูถามเงินพีเตอร์คอนเนี่ย
มึงเห็นกูเป็นตลกไง
เอา อย่างคำผวนนี้ได้ไหมคำผวนนะ
ได้
ถ้าเป็นตึงเนาะ
โต้หนึ่ง อะไรอ่ะ
ไอ้
ถ้า
รู้รถ
เหี้ย
เป็นท่านแน่
แค่นั่นเฮ้ย ตลกเหรอ
ไอ้ยไม่เนี่ยเขาร้องเพลงอยู่เนี่ยเอ้ยเขาร้องไห้อยู่เนี่ยคุณแคทเนี่ย
ใช่เหรอ มึงทำอะไรอ่ะมึงทำก็ร้องทำไมอ่ะ
เออ
ไอ้สัตว์หนึ่ง
ดูดูกลัวแล้วครับอย่าทำอุดเลยครับโจร
เหลือเชื่อ เฮ้ย มึงทำก็ร้องทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไอ้กูขอ
นี่กูไม่
เขาร้องไห้อยู่มึงอย่าเพิ่งปล้นได้ไหม สภาพมึงไม่น่าปล้นอ่ะ
เฮ้ยมึงได้ยินปะมึงได้ยินปะมึงได้ยินปะ
เรื่องการปล้นอ่ะ รถอะไรเนี่ย EDO สีฟ้าหนูจำไว้พรุ่งนี้มึงเจอกูแน่นรก
ไอ้จูมึงไม่ลงมาไล่สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงไปบอกมันว่างั้นกูไม่ปล้นมึงก็ได้กูขอแฟนมึงอะ
โอ้ยแต่เขาร้องนะเขาร้องจริงนะผู้หญิงอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาร้องจริงนะลุง
เกินไปไปเกิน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 ไป
ไปดีกว่าลุงเฮ้ยลุงพรุ่งนี้ผมโดนกระทืบมะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนกูอยู่ไม่โดน
โอเคโอเค
บอกว่าลุงสั่ง
โอเคโอเค
โอเคโอเค ไอ้จุกทำผู้หญิงร้องไห้ไอ้เหี้ยดาสตีนหมามากเลยสัส เหี้ยจุกดาสตีนหมามากไอ้เหี้ยทำผู้หญิงร้องไห้สัตว์สันดานเหี้ยมากเลย
ฮัลโหล
ไม่กลัวเขาเหรอจะปล้น
รายการอาจารย์นะเมื่อกี้ลุงสั่งนะพระเจ้าสั่งนะครับ
ดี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 
น่ะก็อยู่บนหัวน่ะด่า
ดี
เลย
ไอ้จุกไอ้เหี้ยไปแกล้งเขาไอ้สัตว์ดาสตีนอะ ไอ้เหี้ยเลย
เดี๋ยวอูดอยู่ข้างๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกโอ้ยไม่มีใครมาปล้นคุณหรอกครับ
คนบนหัว
ไอ้แจ็ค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  ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
ครับผม
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา ไอ้เหี้ยจุกทำผู้หญิงร้องไห้ไว้ไอ้สัตว์
ใช่เหรอครับ
เออเออ มาไป
โอ้โหไอ้เหี้ยโจสองเลยเนี่ย แคทปะเนี่ย
เดี๋ยวมึงลงไปได้มึงลงไปนะ
ครับ
ลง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 ไปไปด่ามันดิ
อะไรครับคุณไหนคุณบอกว่าคุณจีเหล็กไง
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนคุณบอกจีอะไร
มาทำเหี้ยอะไร มึงทำ แล้วคุณร้องไห้ทำไมครับเนี่ยใครเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยเชียแม่มาถึงเวลาจริง
ครับแฟนมานะ
เป็นอะไรครับเนี่ย
แจ็คมาจุกก็คงต้องไป
คือมึงนี่แบบ
ถาม
คือมึงจะไปโจใช่ไหมคือมึงอยากตามไปโจไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ลุงร้อยกูทำ กูไม่ได้อยากทำหรอกแทงผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงครับ
อย่าหนีอุดอุด
อูดหน้ามึงอะครับ มือได้ออดออด
ไม่มึงมาทำไม
มึง
ไม่อยู่มิมี่มึงอยู่กับมิมี่เมื่อกี้
มีเชี่ยอะไร คือมึงอ่ะ
ไม่แค่ได้ผม
คนแคทครับมานี่คนแคทมานี่ครับมานี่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 ครับคุณเดินนี่ครับเดินนี่เดินนี่คนแคทเดินนี่ครับผมจะให้อะไร คุณแคท คุณเดินไปไหนเนี่ยคุณเดิน
เหี้ยหาจริงไอ้สัตว์อันเนี้ยไอ้เหี้ยหาจริง
กูช่วยเขา
ไปไหน มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ตื่นเหรอตอนแรก
ไอ้เหี้ยแกเคมเฉยไอ้สัตว์
ฮะเพิ่งตื่นเหรอ
เออตีนเหี้ยเลย
ตื่น
ได้ค่ะ